กราบสวัสดีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ก็ยังเชิญชวนพี่น้อง ให้อาริยะขัดขืนใช้ขันแดงเล่นสงกรานต์ ในประเทศไทย 77 จังหวัด ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ แต่ประเด็นที่จะมาพูดในวันนี้ ก็อยากจะฝากถาม ผู้ใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทย ที่ชื่อประวิตร วงษ์สุวรรณ ที่ออกมาให้ข่าว แล้วบอกว่ากลุ่มนักศึกษากลุ่มประชาธิปไตยใหม่ มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอยอยู่เบื้องหลัง มันไม่มีใครอยู่เบื้องหลังหรอกครับประวิตร วงษ์สุวรรณครับ พวกน้องๆนักศึกษาเขาไม่เห็นด้วยครับกับรัฐธรรมนูญชุดนี้ รัฐธรรมนูญเผด็จการสืบทอดอำนาจเขาเลยออกมาแสดงออก แต่ที่ผมอยากจะถามประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ แล้วที่ยึดอำนาจ ให้ประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ทุกๆวันนี้ ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงประชาชนอยู่ทุกๆวันนี้ เบื้องหลังของมึงคือใครเหรอครับประวิตร วงษ์สุวรรณครับ ก็พูดกันตรงๆครับอธิบายกันตรงๆครับ ไม่ใช่คุณจะเสนอข่าวเข้าข้างตัวเอง ไม่ใช่คุณจะให้ข่าว ว่าพวกคุณไม่มีใครอยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจ สิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมของประชาชนในประเทศไทยครับ มันมีความเท่าเทียมกันหรือเปล่าครับ แล้วออกมาพูดครับว่าจะจับนักศึกษาที่ต่อต้าน ไปขัง ไปปรับทัศนคติ เป็นระยะเวลากี่วันก็ลองดูดิครับเอาเลยครับประวิตร วงษ์สุวรรณครับ ให้นานาชาติให้ทั่วโลกมันเห็นครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้ครับ นอกจากหนีทักษิณชินวัตรไม่ได้ นอกจากหนีขันแดงไม่ได้ มึงยังลงมากัดกับเด็กครับ ตกลงที่มึงเป็นนายกเป็นรัฐบาลอยู่ทุกๆวันนี้ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยหรือยังไง ถ้าขืนเป็นอย่างนี้นะครับ มึงไม่ต้องมาเป็นหรอกครับรัฐบาลครับ เอาเด็กข้างถนนไปเป็นนายกยังคิดดีกว่ามึงอีกครับประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ แล้วช่วยอธิบายด้วยนะครับ ที่คุณเกณฑ์ทหารเอาทหารเกณฑ์ คัดเลือกทหารเกณฑ์ ไปฝึกอะไรครับไปรบกับใครครับ มันไม่ใช่ช่วงยุคสงครามที่เราจะไปรบ แล้วทหารเกณฑ์ทุกขั้นครับ ที่เสียชีวิตที่เป็นข่าวอยู่ทุกๆวันนี้ครับมึงออกมาอธิบายดิครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น การกระทำแบบนี้ครับ อย่าว่าแต่ทหารเกณฑ์เลยครับ พ่อแม่พี่น้องเขาก็ไม่อยากครับให้ลูกไปเป็นทหารเพราะไปเป็นทหารและเขาตายเขาไม่ได้อะไรเลยจะไปฟ้องก็ฟ้องไม่ได้เพราะพวกมึงใหญ่ไงครับ อยากจะฝากถามครับประวิตร วงษ์สุวรรณ อธิบายกันมาตรงๆกันมาเลยครับ ให้มันรู้กันไปดิครับ ว่าประเทศไทยอยู่ทุกๆวันนี้ครับ ประชาชนต้องเดินตามมึงหรืออย่างไร ประชาชนต้องกราบแทบเท้ามึงหรือยังไงประวิตร วงษ์สุวรรณ แล้วขอบอกเลยนะครับรัฐบาลชุดนี้นะครับ สงกรานต์ปีนี้จะเต็มไปด้วยขันสีแดงอย่างแน่นอนครับ และจะมีข้อความขับไล่คสช.อย่างแน่นอนครับ แล้วให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ วันที่ 12 เมษายนครับ ขันแดงจะเต็มไปด้วยทุกๆจังหวัดครับ ขันแดงจะเต็มไปด้วยข้อความขับไล่เผด็จการคสช.นายประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแน่นอนครับ ไม่มีรูปทักษิณครับ แต่จะมีขันสีแดงที่ขับไล่เผด็จการขี้ข้าเลียตีนอย่างพวกมึงแน่นอนครับประวิตร วงษ์สุวรรณครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ สิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมเป็นของเราครับ อย่าให้พวกเหี้ยพวกนี้มากดขี่ครับ แล้วคลิปต่อไปเป็นอย่างไร สถานการณ์เป็นอย่างไรครับ ให้ติดตามกันนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีครับสวัสดีครับ
ยึดอำนาจอีกที เอ้า ยึดอำนาจอีกที บ้านเมืองไม่ใช่ของเราหรือพวกเขาเป็นเจ้าของแผ่นดิน คนดีถึงได้ปล้นเอาไปกิน ในค่าเช่าที่ดินเก็บกินสบาย จนจะไม่ทนพอเพียงสิทธิ์เสียงที่ถูกปลดไป จะทวงคืนประชาธิปไตย ผู้ครองคนไทย เจ้าของแผ่นดิน